ที่การเรียนหมอมันยากก็มันต้องใช้เวลาเรียนนานด้วยแล้วก็ มันก็ต้องใช้ ความรู้เยอะแล้วก็ต้องรักในอาชีพนี้จริงๆอะค่ะถึงจะทำได้
อ๋อมันเหนื่อยตั้งแต่สอบเข้าแล้วครับ สอบเข้าก็ว่ายากแล้วเข้าไปก็ว่าเรียนยากอีกครับจบมาก็ทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนเนี่ย มันต้องรับความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วครับเรียนจบมาได้วุฒินี้แล้วก็ต้องทำให้ได้ครับความมั่นใจมันต้อง ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ในการเรียน
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรีอึ้งถาวร ซึ่งเป็นกรรมการแพทยสภาค่ะ อาจารย์คะหลังจากน้องๆเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย หรือว่าในเรื่องของการเรียนแพทย์เรียนหมอเรียนมา
อือฮึ ค่ะ
6 ปีแล้ว ชีวิตน้องๆหลังจากนั้นเนี่ยจะไปยังไงต่อคะ
ก็ต้องจบปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตก่อน ก็คือพอหลังจากเข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องสอบนะคะ
ค่ะ
พอสอบได้ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตก็เก็บเอาไว้นะคะเป็นข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นไปแล้วก็ต้องไปสอบ
สอบอะไรคะ
ของแพทยสภา สอบเพื่อจะประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่เราเรียกสอบวิชาชีพ
ค่ะ อืม อ๋อถ้าไม่ได้สอบของแพทยสภานี่เป็นหมอไม่ได้
ที่ ไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นอันที่บังคับว่าน้องต้องผ่านการสอบ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรามีทั้งหมด 3 ขั้นตอน
อะไรบ้างคะ
เป็นทฤษฎี 2 ขั้นตอน แล้วก็เป็นปฏิบัติ 1 ขั้นตอน
อาจารย์คะมีไหมคะที่สอบทฤษฎียังไม่ผ่านก็ไม่สามารถไปปฏิบัติได้
ไม่ได้ค่ะ คราวนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเขาได้สอบได้แพทยศาสตร์บัณฑิตนะคะเขาก็มาสมัครเป็นสมาชิกแพทยสภา
ค่ะ ค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะให้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่มีเบอร์นะฮะที่เราไปเห็นนะฮะว่าวอนน้นวอนนี้อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นไปแล้วเขาก็จะออกไป practice หรือว่าออกไปปฏิบัติได้นะคะ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเส้นทางจบ อาจารย์อยากจะพูดว่าไม่ใช่เส้นทางจบ เป็นเส้นทางเริ่มต้น
เริ่มต้น
ของการเป็นแพทย์
แล้วอย่างนี้
วันแรกซึ่งจะต้องมีอีกยาวไกลเลย
ค่ะ
เป็นแพทย์ตลอดชีวิตเนี่ยไม่ใช่เป็นแพทย์อยู่วันนี้ด้วย เราต้องมีการศึกษาต่อเนื่อง
ค่ะ
เราต้องมีการดูแลไปอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโน้นด้านนี้ต่อไปอีกนะคะทีนี้ตอนนี้เป็นแค่นี้ก่อน
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็บอกว่าอยู่ต้องไปรับใช้ชาติซะก่อนนะก่อนจะไปฝึกอบรมเป็นแพทย์เฉพาะทาง
คำว่ารับใช้ชาติคืออะไรคะ
ก็คือไปใช้ทุนไง
ค่ะ
ก็คือว่าในการเรียนแพทย์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันแพงมาก
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้ทรัพยากรของประเทศก็คือว่าเราใช้คนไข้
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นคนไทยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนที่จบจากโรงพยาบาลของรัฐจะต้องไปรับใช้ชาติ 3 ปี
ค่ะก็คือใช้ทุน3ปีแหละ
นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยรับทุนก็ต้องไปใช้ทุน
ค่ะ
นะฮะไปใช้ทุน 3 ปีในโรงพยาบาลของรัฐที่อยู่ในภูมิภาค
ค่ะอันนี้คือน้องๆที่เป็นหมอเนี่ยน้องหมอเขาสามารถเลือกเองหรือว่าตรงนี้ทางแพทย์จะเลือกให้คะ
เขาจะมีการจับฉลาก แลกกันฮะเลือกกันว่าตรงไหนว่างเขาจะไปลงที่ คราวนี้ตรงนี้ฮะมันก็จะมี 2 ระบบ ระบบหนึ่งก็คือว่าถ้าเผื่อเป็นแพทย์ที่สอบเข้าปกติจำได้ใช่ไหมฮะตรงจุดนั้นเนี่ยต้องไปจับฉลาก
ค่ะ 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 ค่ะ
เลือกว่าจะไปลงที่ไหนที่ไหนนะฮะในที่ที่เรามี
ค่ะ
ตำแหน่งอยู่ แต่ถ้าว่าเป็นน้องที่มาระบบที่2เป็นแพทย์
ค่ะ
ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้เขาจะรู้ว่าเขามาจากจังหวัดไหนเขาต้องกลับไปจังหวัดเดิม
ค่ะ ค่ะ
อยู่เวลา3 ปี แล้วก็ถึงจะออกไปทำอะไรได้ตามความ
ค่ะ
ชอบของเขา ถ้าเป็นแพทย์สุดท้ายที่บอกว่าเป็นโอดอทกลุ่มนั้นจะกลับไปพื้นที่เลย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จะอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนเท่านั้น ไม่สามารถจะไปอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่
ค่ะ
ๆ ได้ อันนั้นเป็นกติกาที่สร้างขึ้นมาตอนที่เรารับสัญญาเข้ามาว่าเราจะเป็นแพทย์แบบไหน
ค่ะสาเหตุที่ส่งน้องหมอจบใหม่นะคะเราจะเรียกว่าคุณหมอมือใหม่กันคุณใช้ได้ไหมคะคุณหมอมือใหม่หรือว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ เราจะใช้คุณหมอมือใหม่เนี่ยนะคะไปยังโรงพยาบาลใหญ่ๆก่อนที่จะไปยังโรงพยาบาลชุมชนซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะ
ใช่ ก็เพราะว่าความรู้ความสามารถที่ได้ตอนเป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยยังไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะคะในขั้นตอนบางจังหวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปอยู่นะคะแล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแลก็คือแพทย์พี่เลี้ยงในโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยเวลาจะรักษาคนไข้จะทำผ่าตัดอะไรเนี่ยก็จะมีพี่ๆเนี่ยคอยสอนคอยดูแล
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้วก็คนไข้ด้วย นี่พอหลังจาก1
ค่ะ
ปีไปแล้วเนี่ยนะคะทุกคนก็มีเขาเรียกว่าติดปีก สามารถจะออกไปปล่อยเดี่ยวได้ในโรงพยาบาลชุมชนต่อไป
ค่ะสุดท้ายนะคะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะเป็นหมอไหมคะเชิญค่ะ
ก็คงจะต้องบอกว่าน้องๆจะต้องทราบว่าเส้นทางชีวิตของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าการเป็นหมอเนี่ยมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเดินทางเส้นเดียวกันเสมอ แต่ละคนมีเส้นทางไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นแค่หมอเวชปฏิบัติทั่วไป บางคนรักในชนบทก็ไปอยู่ในชนบท แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในชนบทจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยได้เป็นแพทย์ดีเด่นของแพทยสภาเลยนะคะ เพราะว่าประชาชนรักมาก บางคนก็อยากจะเป็นแพทย์เฉพาะทางในเรื่องที่ตัวเองชำนาญ อย่างเช่นหมอผ่าตัดหรือว่าเป็นหมอเด็กนะคะ แต่ว่าในบางคนก็อาจจะบอกว่าฉันอยากจะเป็นนักวิจัย เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปทำเส้นทางต่างๆ ได้มากมายหลังจากที่จบไปแล้ว 3 ปี หลังจากรับใช้ชาติเนี่ยจริง ๆ แล้วเราก็เป็นอิสระที่จะไป ก็อยากจะบอกน้องว่าเวลา 3 ปีที่เราไปใช้ทุนในต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็นเวลาทองของชีวิต น้องไม่ควรจะหลีกเลี่ยง ไม่ควรลาออกนะคะ แล้วก็ควรจะมีความสุขในการที่จะไปอยู่กับประชาชนในชนบท
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรีอึ้งถาวรซึ่งเป็นกรรมการแพทยสภามากนะคะที่มาร่วมพูดคุยขอบพระคุณค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ